ช่วง Auto Feature สนับสนุนโดย เชวีพาวเวอร์ไนโตรพลัส
ช่วง Auto Feature วันนี้เรามีรถยนต์สัญชาติเยอรมันเลยนะครับ2คันนะแล้วก็2คันนี้นี่ก็เป็นคู่แข่งที่แบบแหมอยู่คู่มาด้วยกันตลอดเลยนะครับนั่นก็คือ BMW กับ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับ2คันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมอยู่กับบรรณาธิการของนิตยสาร Auto Bild Thailand ด้วยนะครับคุณเอกชัยขำธนิตครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไม2คันนี้ถึงได้แหม ชนกันแบบเต็มๆเลยนะฮะชนโครมเลยนะฮะ
ก็ใช่ครับก็คือในตลาดหรูหราก็นะฮะคู่นี้ก็จะต้องเป็นคู่กัดกันอยู่แล้วประจำและยิ่งโดยเฉพาะซีรีส์3กับ
ครับครับ อืม ครับ
C นี่ต้องเป๊ะเลยแล้ว
โอ้โห เอาไปเข้ารายละเอียดกันเลยนะดูกันว่าแต่คันเป็นยังไงนะฮะ
ครับ อือฮึ อย่าง BM 328เนี่ยก็เข้าตลาดมาได้ประมาณ2ปี
อืม
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ใหม่ก็เป็น Twin Power Turbo
อืม ครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่เขานะฮะ
2 ครับ
ครับ
2,000 ซีซีครับมีม้าทั้งหมด214แรงม้าแล้วก็ปีใช่ครับ
ครับ 214
แล้วก็ใช้ระบบเกียร์ 8 สปีด
8 speed นะฮะก็เป็นเกียร์ใหม่ล่าสุดของ BMW เขา
ครับ ใช่ครับใช่ครับตัวใหม่เขาก็ถือว่าเป็นรถที่
ครับ อืม
ถ้าพูดถึงภายในนี่ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นรถที่เน้นความสปอร์ตมากจะเห็นตั้งแต่เบาะนั่งเราเข้าไปนั่งปุ๊บว่านี่คือมัน
ครับ อืม ครับ
โอบรัดตัวเราพอดีเป๊ะแล้วก็เบาะนั่งก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ ครับ อืม
สปอร์ตมากๆแล้วภายในนี่จะของแต่ก็คือแบบ
ฮะ ครับ
ไม่ค่อยเน้นของอะไรมากมายใช่ไหมฮะครับ
ครับครับอันนี้เป็น M ด้วยใช่ไหม
M อันนี้ก็มีชุดแต่งของเขา
ฮะ มีชุดแต่งของ M ด้วยครับครับ
ครับครับ แต่แต่งเฉพาะไอ้กาบนอกกาบในแค่นั้นนะฮะ
ฮะฮะฮะเป็น body kit
แต่เครื่องยนต์ไม่ ได้แต่งครับ
ฮะฮะแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มานี่ก็จัดว่าเต็มสูบของ BMW เขาฮะ
ของ BM นะฮะก็แต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าอุปกรณ์ความบันเทิงอะไรก็อาจจะ ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องยกให้เขา
ครับมาที่ C ใหม่เนี่ยนะอันนี้ใหม่จริงๆเลยนะ
ฮะ ครับ ใหม่จริงๆการเปลี่ยนคือถ้าเราดูภายนอกนี่
ครับ
เราจะบอกว่ามันอาจจะเป็น Baby S ก็ได้
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าจะไฟท้ายอะไรรูปร่างนี่ก็ใกล้เคียงกันมาก
ครับ ก็คือย่อส่วนลงมาเลย
ย่อส่วนลงมา
นะ
แล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะภายนอกภายในนี่ก็
แล้ว C นี่ก็รู้สึกว่าจะคล่อมกับรุ่นเดิมคือขยับขยายขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ฮะ ขยับขยายเขาบอกว่ามันขยาย
อืม
ตัวถังให้ยาวขึ้น
อืม
ทำให้วันนี้เราได้เห็น
ครับ
การ นั่งเบาะหลังเนี่ย
อืม
จะสบาย
อันนี้เนี่ยC นี่จะมีอยู่2รุ่น
ใช่ฮะก็คือ
เป็น C 180
C180 ก็250
กับ 250
ครับ
นะ2รุ่นส่วนอันนี้เนี่ยเป็น250
250
AMG Dynamic เลยก็คือว่าเป็นคิดชุดแต่งของ AMG ด้วย
ใช่ฮะ ครับ คือสังเกตถ้าจะสังเกตก็คือสังเกตตรงนี้
อืม
ส่วนหน้าของเขา
กระจังหน้านี่จะออกแนวสปอร์ตหน่อยนะฮะ
นะฮะ สปอร์ต ถ้าเป็น 250ครับ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกครับเมื่อกี้เขายืดตัวถัง
อืม
ฮะภายในนี้ก็เลยค่อนข้างจะกว้างถ้าเปรียบเทียบกับ
กว้างขึ้นกว้างขึ้น
BM แล้วอันนี้จะนั่งสบายกว่า
ครับ โอ้โหเครื่องยนต์กลไกเป็นไงบ้าง
แล้วถ้าเรา เครื่องยนต์ไกลนี่ก็คือเท่ากัน 2,000 ซีซี
เป็นเครื่อง
211 แรงม้า
2,000 เหมือนกัน4สูบ 2,000 เหมือนกันนะฮะ
ใช่ฮะ 211 แรงม้าแต่ว่ามา
ครับครับ
7 เกียร์
211 แรงม้าอู้แรงม้าก็
ใกล้เคียงกันฮะ
แม่ใกล้เคียงกันเลย
ครับ 7 เกียร์
นะฮะ น้อยน้อยน้อยกว่ากันไม่กี่ตัว
ไม่เท่าไหร่ฮะเพราะว่าถ้าความเร็วสูงสุดเขาอันนี้
ม้าน้อยกว่าไม่กี่ตัว
6.6 อันนี้ 6.4 เอ้ยหมายถึงว่าไม่ใช่ความเร็วสูงสุด0ถึง100
โอ้ น่าฮะ
อันนี้ 6.4 อันนี้
ครับ
6.6 ก็ถือว่า
อืมอืม
ไม่ได้ต่างกันมาก
ครับครับครับเครื่องยนต์กลไกกันไปละทีนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใน ห้องโดยสารเป็นไงบ้างฮะคุณเอกชัย
อ๋อเมื่อกี้ไปดูไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับคือก็อย่างที่บอกมันเป็น Baby S
อืม อืม เออ
นั้นภายในนี่เรียกอลังการแบบหรูหรามาก
อืม ฮะ
คือ คือไม่คือแปลกใจกันตั้งแต่พอเราเห็นแล้วเฮ้ยถูไม่ว่าจะจับตรงไหนรู้สึกมันแบบ
อืม ครับ ครับ
มันระยิบระยับสวยงามน่าสัมผัสหมด
อา ใช่ๆดีไซน์ใหม่นะครับ
แล้วอุปกรณ์โอ้โหดีไซน์ใหม่สวยสวยมากครับเรียกว่าเป็นการที่
ครับ อืม
คราวนี้เบนซ์ทำการบ้านมาได้แบบยอดเยี่ยม
ครับ ไม่เพียงแต่จะภายนอกอย่างเดียวในเรื่องของการที่เอา
ครับ
S ย่อส่วนลงมาภายในก็ให้ความหรูหราในระดับ
ใช่ฮะ เรียกได้ว่าคือแบบหรูหรามากเลยฮะแล้วก็คือเราคนที่เคยขับ
อืม
C ตัวเก่าอาจจะแบบเฮ้ยทำไมโหครั้งนี้ได้แบบอะไรเยอะแยะมาก
อืม ครับๆเออ
ระบบต่างๆรวมถึงคุณภาพวัสดุนี่ถือว่าสุดยอดมากฮะ
อืมๆ
ระบบเครื่องเสียงอะไรก็โอ้สุดยอด
ครับครับเอาละครับคุณเอกชัยครับสุดยอดเลยครับทั้ง2คันนี่นะโอ้ผมว่า
<laughs>
เหนื่อยแล้วฮะเหนื่อยแล้วฮะเพราะว่าราคาก็ใกล้เคียงกันมากห่างกันแค่
เหนื่อยฮะเหนื่อยฮะ ครับ ประมาณ 1
นิดเดียว ฮะ3 ล้าน
3 ล้านกับ 3 ล้าน
3 ล้าน
1
ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะ โอ้โฮ เลือกนี่ต้องคิดยากแล้วนะฮะเพราะว่าณวันนี้เนี่ย Mercedes เนี่ยเขาให้มาแบบ สุดๆแล้วสุดๆแล้ว
คือแบบให้เลือก
อืม
ที่สำหรับคนที่อยากสบายด้วยสปอร์ตด้วยครับ
อา ครับ ครับครับ
ก็เลยมีตัวเลือกที่มากขึ้นแล้วก็น่าสนใจที่จะ
อา ครับ ครับก็ต้องถามใจแฟนพันธุ์แท้ของ BMW นะฮะ
ครับ <chuckles>
ว่าโอ้โฮสปอร์ตแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตาดาวนะครับว่า
ครับ ครับ
จะเอาอย่าง
คุณชอบแบบไหน
ชอบแบบไหนเอาละครับขอบคุณคุณเอกชัยนะครับที่มาให้ความคิดเห็นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เรียกว่าเปรียบเทียบกันให้เห็นทุกมิตินะครับของ
ครับขอบคุณครับ
รถทั้งสองคันนะครับทีนี้ต้องไปดูกันแล้วครับว่าแหมชอบแบบไหนครับระหว่าง BMW หรือ Mercedes-Benz ครับ